ศีรษะ
สะกิดเส้น
นะ เริ่มจากกลางศีรษะเลยนะคะ ใช้แบบนี้ค่ะ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะขยิกขยักอะ เนี่ยแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม จับไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบ่งผมไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แบ่งผมไว้แบบนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้ จะคลายเส้นเส้นประสาทให้เขา คลายจนมาถึงกลางศีรษะเลย
หลังจากล้างหน้าแล้ว
ทำมาสักห้ารอบ ลงน้ำหนักเหมือนกันนะคะตรงนี้ นี้ มาที่กลางคิ้วเลยค่ะ กลางคิ้ว ก็แบ่ง จนที่สุด มาหางคิ้ว ทำเนี่ยทำห้ารอบหกรอบได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เรา แล้วก็เอียงศีรษะคืน ทีนี้ก็อยู่บนนี้ทัดดอกไม้ ตรงนี้เรียกว่าทัดดอกไม้ ตัวทัดดอกไม้เนี่ยจะลากลงไปจนถึงไหล่ผมเลย ทำห้ารอบหกรอบได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้อันนี้ หรือจะอันนี้ก็ได้ หวีค่ะ ไล่ลงค่ะ
ทำข้างนี้แล้วก็ข้างอีกข้างก็เหมือนกัน
ทำไปเลยจะได้ไม่ต้องหันไปหันมา ไล่ลงไปสักสามสี่ห้ารอบ อันนี้เสร็จไปแล้ว พอมาถึงตรงนี้เราก็ใช้ข้างนี้ นวดที่ขอบไหล่ผมเห็นไหมคะ ตีนผมไหล่ผม ตรงนี้มันจะมีใช่ มันจะมีจุดจุดเกาะของเส้นเลือดอยู่ เนี่ยค่ะ เห็นปะ พอดีเลย เห็นไหม เนี่ยทำได้ เห็นไหม บางคนจะเจ็บเพราะว่าไม่เคยหวีผม ต้องทำให้เขาค่ะ แล้วมันจะทำให้ตาเขาชัดขึ้นด้วย
ค่ะ
เจ็บไหม อืม มันจะติดค่ะเนี่ย
ผ่อนคลายไหมคะ
ใช่
<chuckles>
ที่หายใจโล่งขึ้น
ใช่ มันจะทำให้โล่งอ่ะ
เพราะเราหายใจได้ไม่เต็มปอด
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหม
แฟนพันธุ์แท้ได้
อืม นี่ว่างต้องมาแกะเส้นนะคะ
<chuckles>
ครูแกะเส้นให้นี่ยิ่งสบาย